ข้างหน้าสองคันข้างหน้าสองคัน แลมโบแลมโบ
ตามโคโค่ไม่ทันนะจริงๆอ่ะถ้าเราโดนไล่เรา
โคโค่แดกขาดอะแล้วโคโค่แดกขาดอะ
ใช่ถ้าเป็นเรา
จริง นี่คนขับเป็นอย่างนี้ด้วยว่านะไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยดูถูกกู
นี่แลมโบเขาวิ่ง200กว่านะ
เนี่ยมึงเข้ากลางลำเลยโจ๊ก
กลางลำเหี้ยให้มันตามทันคนเถอะ
ไอ้ลุงกระทืบมันหลงกลมันหลงกล
เนี่ยชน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 
ดี
ตามมันประกบหลัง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 
ไม่เอาคันนี้
เอา
ไม่เอาคันนี้ไม่เอาคันนี้
กลับมาน่ะไอ้ตามทัน ชนชน
เอาเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊มคันเดียวปั๊มคันเดียวเอาคันเดียวคันเดียว
ไม่คันเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีคันข้างหลังด้วย
ไม่ไม่ไม่เล่นคันเดียวเล่นคันเดียวเล่นคันเดียวเฮ้ย
ข้างหลัง
คันเดียวมึงเล่นคันเดียวข้างหน้าน่ะมึงปั๊มไป
ดักหน้าดักหน้าดักหน้า
มึงเล่นคันเดียวพอไอ้เหี้ยหลุดนั่น
ชนยิ่งไม่พังหรอกไอ้สัตว์ชนไม่พังหรอกไอ้เหี้ย
วนหลุด
รถใครถึงมาวะ ใครเอากระป๋องมาบั๊มไว้สัตว์
ทำไมเราดักรถโง่จัง
ไอ้ตรงไปตรงไปตรงไปไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่รู้จักการดักหรอวะ
โคชนได้โคมันจะชนแล้วมันจะเสียหลักเชื่อกู เฮ้ยไอ้เอ็กซ์มาจริงดิเอาไอ้เอ็กซ์
เฮ้ยโจตามไม่ทันแล้วตรง
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันโง่ไอ้โง่
โอ้โห
ควายเอ้ย
โง่กว่ามันก็มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
นีออนมีเขา
คันจะคันโจ๊กโจ๊ก
เอา
โจ๊กเบียดเบียดเบียดไปเบียดไป สวยชนหินไปทีนึง
ตรงตรงตรง
ชนเลยชนเลยตรงไปตรงไปตรงไปมันพุ่งไปวะ
เฮ้ย
ชนไป
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่เราแก๊งเราคันนี้เราชนแม่นเลยนะไอ้สัตว์ เอายังไงชนอีก
ยังอีก
ไปจอพอพอพอ
ถอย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 
ไปที่เดิมไปที่เดิม
ไอ้เหี้ยชนเฮ้ยรถเขาจะพังหมดแล้ว
ไม่พักเลย
เออไอ้เหี้ยด่าแม่งดิรถเขาไม่ชนชนรถตัวเองอ่ะ
มึงลองชนปั๊มดิ
ไปรวมไปรวม
เอาไม่ฟังเราขี่รถโง่อย่างวะไอ้เหี้ยกูถามจริง
มึงที่เดิมไปรวมที่เดิมไปรวมที่เดิมไปรวมที่เดิม
โอ้โหรถข้างหน้ายังวาร์ปได้เห็นเหมือนกันมั้น่ะ
ใช่รถพี่แนว
บอกเขากระโดดที
ตลกนะ
ไปจอดจอดจอดตรงนี้จอดตรงนี้ ชนเอาควยอะเฮ้ย
รถผมตามไม่ทันวะ
ไอ้เหี้ยโจ๊กขับอย่างโง่ไอ้เหี้ยแม่งไล่ชน R35 ไอ้เหี้ย
กูช่วยเว้ยอาสามห้ากูเห็นความอยู่ไอ้แค่กูช่วยเมื่อกี้
ไม่ตอนแรกมีออดี้กับแลมโบใช่ปะแม่งตามออดี้
โอ้ยขอโทษ
ไม่ออดี้อะมัน
ไอค่อยไอค่อย
มาแล้ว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 
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ไอ้มึงเล่นบัมรถดิ๊กไม่อยากเล่นว่ะ
ภูลงภูลงภูลง ล็อกรถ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 
เล่นไม่เต็ม
พังแล้วขอรถซ่อมได้ป่ะ
ผิดเอง
มึงนี่มัน
กูยืนผิดเองกูยืนผิดเอง
ขึ้นไปบนรถ
โง่เหี้ยอะไรสัตว์อย่าปากดีดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาให้เราไปนอนโรงพยาบาลอะว่าเขาชนเราเมื่อกี้
ไม่นอนไม่นอน
ขอรีบรถเสร็จก่อนได้ไหม
ขึ้นมาไหม
ฮะ
ขึ้นมาเดี๋ยวไปครับขึ้นมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ไม่เอาไว้รอบหน้าเอาไว้รอบหน้าเถอะ
เออปั๊มเลยมันแล้วเราก็ตายไปซะแค่นั้นแหละโจ๊กขับดีๆอย่างโง่
เฮ้ย
มึงนี่มันควาย
ควายเหี้ยอะไรมึงจอดอยู่มึงจะขับทำเหี้ยอะไรมึงไม่เห็นมึงกำลังเดิน
กูขยับให้ไงกู
เหยียบให้ใคร
เออว่าเบา
ไอ้เหี้ย นั่งอยู่
เออปังปังอุ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเร็ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงอย่าเอาแลมโบเฮ้ยมึงคิดดิอ่านเฮ้ยโจ๊กเอาเหี้ยเขากำลังขึ้นเขากำลังขึ้นเขาขึ้นก่อนเอ้ยเขาขึ้นก่อนเขาขึ้นก่อนเออเฮ้ยเอาสีแดงเอาสีแดงคันเล็กๆอะสีแดงคันเล็กอะเอาสีแดงคันเล็กๆเอากระป๋องเอากระป๋อง
เออเอากระป๋องกระป๋องก่อนกระป๋องกระป๋องไปก็เอากระป๋องเฮ้ย
ที่ฝ่ายแล้วเอ้ยรถคว่ำ
กระป๋อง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 
ไม่มีคนกระป๋องไม่มีคน
เอาละโอเค
เอาตาย
มีคนตกรถ
ไอ้ที่ต้องรถ
เขาเรียกว่าเข็มขัดครับ
เออเล่นคันนึงเล่นคันนึงเล่นคันนึง
เออชนไปชนไปชนไปเดี๋ยวเขาไม่พังหรอกไอ้เหี้ย
มึงอย่าทิ้งเพื่อนดิมึงไปตัดก่อนมึงไปตัดเพื่อนบัมอยู่เพื่อนบัมอยู่ไปตัด
ตัดตัดตัดเออเขาตัดเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาตัดเราแล้วเนี่ย
กูโดนยัดกูโดนยัดรถกูโดนยัด
เขายัดแล้วเนี่ยมึงอย่ากดดันโจ๊กเนี่ยโจ๊กจะผูกคอตายไอ้
ลองไปเลยหลังเข้าหลังเข้าตัดมึงแค่เดียวให้เขาชนทำไมวะโอ้ยโอ้ยเฮียน้ำคว่ำเฮียน้ำคว่ำเอาไอ้คันนั้นไม่มีประตู
ทำไมมึงไม่ขับเองตัด
เฮียของเราใครไม่ได้เข็มขัดไว้สัตว์นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนู้นอะ
ใครวะล่ะ
เอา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 
ข้างหน้าข้างหน้าเอาเอา
เอาเอาเอา
ตาย
เอาไม่ได้ไปไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าเอา20
หลบเลย
20จะพังแล้ว20จะพังแล้ว
เขาเริ่มหล่นเขาเริ่มหล่น
เฮ้ยเขาลงแล้วเขาลงแล้วจอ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 
เขาลงไอ้คันนี้คันนี้คันนี้พังคันนี้พังคันนี้พัง
เขาจะลง
จะมึงแน่มันก็เดินมาหาตอนที่กูนั่นน่ะ on the floor พวกมึงก็มีแต่พวกปากหมาปากไม่ยามันโนของแม่มันความภูมิใจลูกชายเกิดมาแน่โง่กูไม่มีมือกูมาแล้วก็ใส่เข้ามา on the door feel like a boss แล้วก็คอมมานโดพวกมึงน่าเชื่อที่มันอยากมาโชว์บอสกูชื่อแฟงได้ก็ on the floor เงินเต็มเป่าเต็มแบงค์แบบวีสไลน์มาหาในระยะประชิดไม่ขายเพี้ยและกูไม่สนิทพวกแบ็คลิสอยู่ในห้องแฟนมึงนี่ก็อยู่ในห้องกูถามจริงๆมึงจะมองหาพ่อเหรอหรือว่ามึง
มาดิโอ้เวย
เรื่องหมัดเรื่องคุยอะไรกูงัดได้หมดเก่งที่อะไรหมัดกันมึงเจอกูกดอ่ะเดี๋ยวกูโดนกูตบหรอก
ตายตายหมดแล้ว
ปูอีกแล้วไลอันมึงกระโดดทีนึงดิไลอันกระโดดที เชี่ยล้มรถ
รถล้ม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยจริงอันนี้เรียบร้อยจริง
เรียบร้อย
เรียบร้อยจริงคือรถมาครับสุดหล่อ
ส่งโรงพยาบาลดิเฮีย
ได้ครับสุดหล่อ
รถโค้ไปไหน
รถลบดิ
ลบต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเชียเดียวอีกอ่ะ
นี่มีใจเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยกูกระพริบอยู่เรียกกระพริบอยู่
แต่เลือดค่อนแม่งเกินครึ่งว่ะ
พาไปพาก่อนก็ได้
ตรงนี้มันไม่มีพาวเลย
มีข้างบนอ่ะ1013อ่ะ
มา
ตรงไปเลยเลี้ยวซ้าย
เอ้ยว่าไงทอย
ตรงไปสุดเลย
ว่าไงทอยเพื่อนฮัลโหลแป๊บนึงพาโคโค่มาเผารถก่อนเออ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ยังไม่ทันได้ออกสักหมัดเลย
เอาแล้วไง
แล้วมึงลงทำไมอ่ะ
เขาจะไม่พาวไงจะพาวเหรอ
ฮะ
เป็นไร
รถมึง
เป็นไร
ลงเรามี
คืออาการ
เครื่องโดนชน
โอเค
คือเมื่อกี้
ถูกเดินเป๋
ไอ้เหี้ยที่ปูแบบเลือดน้อยไม่ใช่อะไรนะไม่ได้โดนต่อยนะไอ้เหี้ยโดนรถ
ชนอีเอ้า นอนดิ
อย่ากดซ้ำนะเว้ยเสียเยอะนะ
มันหักไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกูไม่นอนสักที
ยืนรอยืนรอยืนรอถ้ามันนานเกินเนี่ยเห็นไหม
กูยิ่งรีบๆอยู่
น้องพี่ไม่มีตังค์แล้วน้อง
ทำงานพี่
พี่ขอน้องได้ไหม
หนูจะ reskin หนูจะ reskin เก็บตังค์ reskin อยู่ตอนเนี้ย
ก็เนี่ย reskin ไปเนี่ยลอยหล่อเลยอ่ะ
แค่แบบกูต้องแต่งแบบแค่จะปัดแก้มกูต้องเสีย30,000นะไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
โอเคครับ ดุซะด้วยช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยให้อาหารเปียกค่ะเด็กกินอาหารเม็ดพร้อมแค้น
ไม่ค่อยได้กินตับเลยช่วงนี้ได้กินแต่หมูปิ้ง
โอเคไอ้เหี้ยปิดเพลงดิกูขอละกูให้ปิดเนาะเพิ่ม
เหมือนยิงยุเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยข้างหน้า
เหมือนยิงยุเหมือนยิงครับเฮ้ยเหี้ยมันเล่นเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
เอ้าเพื่อนเราอุ้มมันเพื่อนเราอุ้มมัน
อุ้มไปส่งโรงพยาบาลไหม
ปูใจเย็นปูใจเย็น
แม่
มึงก็ยังไงกูดาวก็ขึ้นแล้วอีก
ไอ้ยี่ถอยก็โทรจังเลยมึงชอบกูปะเนี่ยโหมึงชอบกูเหรอไปทำไมมาบอกให้ไปโรงพยาบาลกูถามไปทำไมมาบอกอ๋อโอเคคุยกับใครครับเนี่ย
เราไม่เห็นได้บัฟ
เฮ้ยหนู นกที่หว่าไอ้เหี้ยนั่งเงา
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
กูก็งงไอ้ที่ GTA มีหนูด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
เห็นเงานกคิดว่าหนูวิ่ง
ไอ้ปูมีขนมปังวะ
บอกอะไรบอก
717
คือรู้แหละว่าเก่งคณิตแต่ไอ้เหี้ยแต่มึงจะมาโชว์เหี้ยอะไรตอนนี้วะ
หึ
72เท่าไหร่
14
น้ำหนักเต็มเหรอ
ใช่
คิดว่าน้ำหนักเต็มเห็นมายืนกลางแขน
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเข็มขัดใครมาใส่น่ะ
เอ้าไม่เคยฟังเพลงยังโอมาดิ กุชชี่อะไร กุชชี่บุย
เอ้ากูนึกว่ากูไม่มีเข็มขัดนะเนี่ยอีก
โอเค ถามจริง ถามจริง
ถอยเอ้ย
กูเรียกตรงไหนวะ
คัดแท็ก
ไอ้กระบองเพชรอะ
อ๋อ
เออชนเอา
โป
กันอะไรเทเลไซน์อ่ะ
โป
โอเค ว่า
หันมา
นี่ดูแหวนนี่ดูแหวนดูแหวนครับน้อง
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
เชี่ยไหนโทรมาหากูไอสัตว์
เออ นี่เดี๋ยวแม่งจริง
คนทำไร ก้มหัวไหมอะ
มีคนโทรมา
เฮ้ยมึงเบาเสียงดิเบาเสียงดิ
ไอ้เหี้ยก้มหัวก็ไม่ได้เนาะ
มันของกูมันไม่ขึ้นกด
ตกใจ
F
ขนลุกเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิน
เสียงอะไร
เฮียเขาไม่รับสายกูอะ
ไม่ได้ยินเสียงพูดไง
แล้วใครเปิดเลยกูไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
อ้าวทำไมกูเสียงเพลงอะ
อาการมันเป็นไง
ใครเปิดอะ ไอ้ทอยเปิดเพลงเหรอ
กูรีหูแบบ
อะไรนะรูอะไรนะ
รีหู
รูอะไรอะ
รูหี ทะลึ่งว่ะ
คันนี้ว่างปะเนี่ย
ไม่ว่างครับติดธุระช่วงนี้
ไอ้เหี้ยแล้วนิ้วเมื่อไหร่จะลงเออลงแล้ว อ๋อใครโทรมาโจ๊กโทรมา โทรมาเรากลัวอะไร
ไม่ก็เมื่อกี้ไม่เห็นว่าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูหิว
ไหน
เอ้ยเอา
ข้าวจะตุย
หืม
กูหิวข้าวจะตุยใครมีขนมปังมั้ง
เอ้ยมีเข้ามาลงอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ ลงมันให้ไม่ได้
ลงดิ
เร็วข้าจะตายแล้วท่านพี่
เป๋าเป๋าเป๋า
เป๋า745ท่านพี่ข้าจะสมจอยพี่น้องแล้ว ขอน้ำด้วยเดี๋ยวมันติดคอ โอเค thank you แต่ทีหลังไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ปล่อยเน่าตายตรงนี้เนาะ
จริงที่ปล่อยแม่ง
<laughs>
ที่กลายเป็นปุ๋ยในรถซะไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเอ้ยกูผิดเลยขนาดนั้นอ่ะ
แม่งเอ้ยรถ
เอ้า โอ้โห ยัดแม่เอ้ยรีบอีกแก
แล้วเจ็บแล้ว ช่วยเพื่อนหลังก่อน
ไอ้เหี้ยแมปขึ้น
ปู คันมีข้อสงสัย
ว่า
รู้สึกยังไงกับการโดนรถชน ไม่เปิดเป็นเหี้ยอะไรกับรถอ่ะวันเนี้ย
เหี้ยชน เหี้ยชน
ไม่ถอยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันงอนมึงแล้วมั้งน่ะ ไหนถอยอยู่
ไอ้เหี้ยรถมันเบรกไม่อยู่
กูเห็นมีคนนึงมันกิ้งลงเขามาแล้วมันก็ตายอะตอนจุดไฟแล้วอะ
เออกูต่อยอยู่
เฮ้ย กูเก๊กแป๊บนึง
มึงอะเร็วๆรถมันไหลไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยคนจะหล่อช่วยไม่ได้ เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนล่ะไอ้เหี้ยถ้ากูตาย
เฮ้ย มึง
น้องรถมันไหลน้อง
ลงไป
เพราะมึงอะทำกูตกรถไอ้สัตว์
มึงเร็วๆรถมันไหลไอ้เหี้ย
ไปเลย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 มีคนรอรับอยู่พวกเนี้ย
ไหนเก๊กอีกแยะ
เก๊กอีกแล้วเก๊กอีกแล้วไอ้ควายเอ้
เก๊กอีกแยะ เฮ้ยเร็วๆดิอย่าติดเล่น
ย
มึง
ไม่
ได้ไหม
เร็วๆดิ
ได้หล่อหรอกไอ้
น้อง
น้อง
เขารีบ
เหี้ย
กูจะ
ขอแอคหน่อย
เพื่อน
ถอยลงแล้วมึงเดี๋ยวมึง
ขอแอคหน่อย
โอเคขึ้นไป
ตาย
ไอ้แต่ดีนะเมื่อกี้เลือดกูไม่ลดไอ้สัตว์กูแค่ล้ม
เหี้ยรถกูอย่างแรงแบบไม่มีใครตามทันเลยมึงดูดิ
ไม่กระดากปากบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย
คุย
เอ้า
หรือจะเอา ได้หมดอะกูสดมากแค่นั้นแหละ
กลางถนนเลยไหมล่ะ
<laughs> มาดิ มาดิเอามาล่ะ สักทีไหมน้อง
อะไรนอน จะวิ่ง
Feel like a boss แล้วก็คอมมานโดพวกมึงน่าเชื่อที่มันอยากมาโชว์บอสกูชื่อแฟงนี่ก็ on the floor เงินเต็มเป่าเต็มแบงค์แบบลิสไลน์มาหาในระยะประชิดไม่ขายเพี้ยและกูไม่สนิท พวกกูแบ็คลิส